เป็นยังไงบ้างคะพาน้องๆมาเปิดตัว
อ๋อ ก็ดีใจดีใจกับน้องๆ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย โปรเจกต์นี้น่าสนใจ ตั้งแต่แรกที่เราได้เห็นสคริปต์ได้เห็นเอ่อ purpose ของรายการ แล้วเราก็เห็นพัฒนาการของน้องๆมาเรื่อยๆ รวมไปถึงแบบบนเวทีครับ เอ่อผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เหมือนที่พี่ไดบอกบอกบนรายการจริงๆ ผมชอบที่เขาบอกว่า เงินทองเป็นเรื่องนึงแหละที่คนต้องการแต่ว่าสิ่งที่มันมีค่ากว่าเรื่องเงินทองคือประสบการณ์ ผมว่าคนที่ดูรายการนี้จะได้ได้ได้เห็นประสบการณ์ แล้วก็เห็นวิธีการต่างๆ ในการจัดการชีวิตของเด็กๆ ทั้ง สิบเอ็ด คน ซึ่งมันเป็น value หนึ่งที่เราไม่ต้องไปหาจากไหน เราดูรายการแล้วแถมได้ความบันเทิงด้วย ผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ
ซึ่งพี่ไมค์ก็เป็นพิธีกรในรายการ
อ๋อใช่พิธีกรหล่อด้วย
บทบาท
พิธีกรหล่อด้วย
น้องน้องแบบว่าอย่างนี้เลยนะเมื่อกี้
นานนานๆทีได้ชมตัวเองชมหน่อย
เอ้ยปวดหัวเลย
เออสนุก ผมจริง ๆ แล้วผมว่าผมอยากเป็นพิธีกรอยู่แล้วเด็กๆแต่ว่าโอเค เราอยากเป็นพิธีกรในรูปแบบแบบ แบบที่เราแซวไปเราชอบดูเจาะใจอะไรเงี้ยเราชอบแบบพี่ดูเราชอบพี่เปอร์ชอบอะไรเงี้ยชอบวิธีการที่ได้คุยกับคนได้เห็น แนวแนวคิดหรือได้เห็นปัญหาบางอย่าง แล้วเราเอามา develop เพราะว่าผมคิดว่าการเรียนรู้มันมันมีได้ตลอด แต่การมาเป็นพิธีกรแบบเรียลิตี้ในใน pattern อย่างเงี้ยผมว่ายิ่งสนุกไปใหญ่ เพราะว่ามันเห็นอะไรที่ ไม่คิดว่า จะได้ยินไม่คิดว่าจะได้เห็นแล้วมัน pop up ตลอดเวลากับเด็กทั้ง สิบเอ็ด คน อ๋อมีมีมี ก็มีมีครับมีแต่ว่าเอ่อหน้าอย่างที่ผมบอกไปหน้าที่ของผมคือการทำให้รายการเนี่ยเป็นในรูปแบบที่ทีมงานทุกคนต้องการ และมากกว่านั้นก็คือทำให้น้องๆทุกคนทั้ง สิบเอ็ด คนเนี่ยเขาเขาได้ได้เฉิดฉายความเป็นตัวเขาออกมาได้เฉิดฉาย charisma ความความเป็นเสน่ห์ของเขาออกมาให้มากที่สุด นั่นคือหน้าที่ของผมครับ
ใช้เวลาถ่ายทำนานมากไหมคะ ในแต่ละ อี พี ที่ผ่านมานี่หก อี พี ละ
ก็พอสมควรครับก็ก็ถ้าเทียบวันต่อวันแล้วกันใช้คำว่าวันต่อวันดีกว่า ถ้าสมมติหนึ่งคิวเนี่ยก็อาจจะนัดหกโมงเช้าก็ถึงสอง สาม สี่ทุ่มแล้วแต่ก็ว่ากันไปซึ่งซึ่งถือว่านานนะซึ่งถือว่านานเพราะว่าตลอด เอ่อวันเราก็อัดไปตลอดเลย แล้วก็มันยากเพราะว่ามันมีเอ่ออะไรที่ pop up ขึ้นมาตลอดเวลาที่เราแบบเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับ ประมาณนั้น
ได้แจมไหมคะ
มีโอกาสเห็นไหม
ได้เห็นแน่นอนครับ เพราะว่าเอ่อทุกๆคนที่เป็นรุ่นพี่ใน Be On Cloud เนี่ย ทุกคนจะได้ไปช่วยน้องๆ ในแบบที่ตัวเองถนัด อย่างพี่มายเนี่ย พี่มายจริงๆเขาเป็นคนพูดเก่งนะ เขาเป็นคนที่เขามีความเป็นพี่สูงมาก
เหรอ
เวลาที่ใครเห็นเขาก็จะรู้สึกว่าแบบอบอุ่นอะไรเงี้ยเนี่ยดูดิ
ขอบคุณครับ
ดูรอยยิ้มนะ
ขอบคุณครับ
นะ แล้วพอน้องๆเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย inspire พวกเขาเขาอยากให้แบบ อยู่ในวงการแล้วแบบเป็นแบบพี่มายจังอะไรเงี้ย ซึ่งอ่าพอมาเป็นใน part ของโปโปจะถนัด ความเป็นตัวเองกับเรื่องการแสดง น้องๆก็จะได้เห็นเห็นเห็นมุมนั้นหรือว่าการ perform บนเวทีที่แบบเป็นตัวเองจริงๆเลยครับ ก็ต้องรอดูว่าอยู่ อี พี ไหน
ครับ
พี่พี่ไม่ดุใช่ไหมคะพี่พี่ไม่ดุใช่ไหมคะ
ก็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 มีบ้างมีมีบ้างครับ
มีบ้างมีบ้าง เดี๋ยวจะไม่มีรสชาติ
ครับ
แสดงว่าคนอื่นๆในค่ายก็อาจจะมีเข้ามาร่วมแจมในแต่ละ อีพี
อ๋อ
ปะปายกันไป
ใช่แน่นอนครับแน่นอนครับ
ใช่ครับ
เนี่ยพอได้ร่วมงานกับน้องๆแล้วมีคนไหนแบบโดนใจหรือมี character อะไรที่มันแบบเห็นได้ชัด
เอ่อแต่ละคนมี character ที่ต่างกันหมดเลยวิธีการที่แสดงออกก็ต่างกันเรื่องราวก็ต่างกันวิธีการตีความในใจเขาก็ต่างกันดังนั้น ชอบมากที่สุดตอบยาก บังเอิญเป็นคนหลายใจก็เลยแบบตอบยากนิดนึงว่าชอบเออผมว่าถ้าจะถามเพื่อหาว่าใคร
ต้องต้องให้ทุกคนตัดสินเอง
โดดเด่นที่สุดผมคิดว่าต้องให้แต่ละคนเลือกเองให้คนดูเลือกเองดีกว่า
ใช่ เพราะอย่างเมื่อกี้ผมนั่งมองน้องๆอยู่บนเวที สิบเอ็ด คนเงี้ยผมรู้สึกว่าทั้ง
อืม
สิบเอ็ด คนเนี่ยไม่มีใครเหมือนกันเลย หรือแม้แต่การพูดจังหวะอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า เพราะว่าอันนี้มันคือเสน่ห์ แล้วอย่างที่พูดไปตอนเมื่อกี้ว่าอยากให้รายการเนี้ยเป็นเป็น เป็นการเป็นการสอนหรือให้กำลังใจคนที่ดูทางอ้อม อย่างเช่นแบบเฮ้ยฉันเคยเป็นแบบนี้ ฉันเคยทำแบบนี้ ฉันมีนิสัยแบบนี้ แต่ฉันไม่สามารถพูดกับใครได้เลย แต่ฉันอยากแก้มันนะ
อืม
ก็เห็นวิธีการจากน้องๆอะไรเงี้ย เราไปปรับใช้กับตัวเองได้ คือเพราะว่ามันน่าสนใจนะ อยากอยากให้ทุกคนติดตามกัน
ถามนิดนึงค่ะจริงๆถือว่าเป็นรายการแรกเนาะอาจจะเป็นรายการแรกก็ได้ที่แบบเปิดโอกาสให้น้องๆแต่ละคนที่แบบมีมีเรื่องราวข้างหลังที่แบบอาจจะดีหรือไม่ดีก็ตามให้ให้น้องๆได้ก้าวอย่างเงี้ยค่ะยังไง
คือโปว่าหลายๆคำถามอ่ะ อย่างเช่นที่ถามน้องๆเนี่ย อันนี้แค่ออเดิร์ฟ จริงๆ คือไปในรายการจะมีลึกกว่านี้มาก คือหลายๆคำถามอ่ะ เราอาจจะเคยถามตัวเอง แต่เราอ่ะ อาจจะไม่กล้าตอบตัวเองก็ได้ แต่น้องๆเนี่ยเขาตอบออกมา แล้วพอเราเห็นเขามันมันเหมือน inspire ว่าเฮ้ย เราควรถามตัวเองให้ลึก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 ลงไปอีก เพราะว่าบางบางคำถามอ่ะ เหมือนพอพี่ไดถามแล้วเราก็กลับมาถามตัวเองนะ ถ้าเป็นเราเราจะตอบไง แล้วถ้าเป็นเราที่เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย เราตอบยังไง เออ แล้วแล้วเราจะผ่านมันไปได้ไงอย่างเงี้ย คือเพราะว่า มันน่าสนใจ
ผมว่าพวกเราคือมนุษย์นะครับมันต้อง
อืม
มีถูกผิดดีชั่วอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคำถามคืออดีตเนี่ยที่มันเคยผิดเนี่ยเราจัดการกับมันยังไงในปัจจุบันหรืออดีตเพื่อเอาตรงเนี้ยที่ผ่านมาทั้งหมดไปพัฒนาตัวเองแล้วก็คนอื่นในอนาคต
ใช่ แล้วทำทำให้เราดีขึ้น ดีต่อเราและดีต่อโลก ดีต่อสังคมอะไรเงี้ย
คีย์อยู่ตรงไหน
แล้วสังคมก็จะแบบ มีความสุขไปเรื่อยๆ
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
พี่ไมค์ค่ะแฟนๆแซวค่ะพี่พี่ไมค์เป็นทุกอย่างให้ Be On Cloud แล้วค่ะพิธีกรก็เป็น นักแสดงก็เป็นเออเป็นเป็นทุกอย่างแล้วค่ะ
เป็นกรรมการเป็นทุกอย่าง มีอะไร
จะได้เห็นอะไรไหมเนี่ย เป็นทุกอย่างให้ Be On Cloud แล้ว
ได้เห็นอะไรอีกไหมครับ <laughs> ได้เห็นอะไรอีกไหมครับ ก็จริงๆต้องต้องบอกว่าอะไรก็ตามที่มัน support ทีมได้ support โปรเจกต์ที่น่าสนใจได้ แล้วเรามีโอกาสแล้วก็ยินดี ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ขอบคุณ audience ทุกคนขอบคุณพี่ๆสื่อด้วย คือมันมันเป็นเหมือนลูกข่างเปรียบเทียบว่าถ้าผมโยนอะไรก็ตามที่เป็นจากตัวผมออกไปแล้ว ฝั่งตรงข้ามไม่ counter back กลับมาเนี่ยลูกข่างมันก็หายไปเลย แต่ถ้าเรา counter back กลับมาเราก็ได้เห็นการ enjoy โลดแล่นซึ่งซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆก็ต้องขอบคุณทุกคนครับครับ
คือโปว่า คือสิ่งที่พี่มายทำอ่ะมันมันสามารถ inspire น้องๆและคนหลายๆคนได้เหมือนกันน่ะคือคือมันไม่ใช่แค่แบบเป็นนักแสดงหรือนักร้องนักดนตรีแต่เขาสามารถแบบ เป็นพิธีกรหรือเป็นพี่ชายเป็นคนที่จริงใจกับตัวเองคือโปว่า มันทำให้คนน่ะ เขารู้สึกมีกำลังใจว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งนี้หรือเป็นสิ่งนั้นตามที่คนอื่นบอกเราสามารถทำได้ทุกแบบเราเราลองหรือยังล่ะ อะไรเงี้ยพี่มายเขาไปลองกับตัวเองให้ดูอะมันก็ inspire คนโอ้ยดี
อืม ครับ
Hi.
ความความสิบบ้างเนาะ
So the hidden character is started from Thailand, and any plan for them to going global, especially like uh, maybe Malaysia or Taiwan, and as well as both of you. Any plan for the global maybe tour or something?
<laughs> For sure in the future.
Yeah.
So
How fast will be the future?
Uh,
<laughs> okay, your turn now.
um, our team and we plan to go to Chinese production
Mm-hmm.
and we plan to associate with together. So stay tuned. What's going on next?
Okay. Okay. You got it?
Love it.
<laughs> Okay. Thank you. Thank you so much.
อัปเดตหน่อยค่ะแบบว่าพี่มายแบบก่อนหน้านี้เห็นพี่มายเอ่อเป็นรอยช้ำที่แขนตอนถ่ายทำแมนคืออะไรอ่ะอันนั้นคืออะไร
อ๋อ อ๋อมันเป็นอุบัติเหตุเฉยๆก็มันมันอาจจะมีบางซีนที่ อะไรก็ว่าไปเนาะแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มีอุบัติเหตุแล้วผมเคยไหลไหลหลุดตั้งแต่KinnPorsche รอบแรกแล้วแล้วแล้วมันก็เป็นอะไรก็ว่าไปนี่แหละ มันเลยทำให้มี injure ง่ายมีมีอุบัติเหตุง่าย แล้วมันก็อาจจะเจ็บเยอะหน่อยมันเลยเป็นนานครับ อาจจะสามสองสาม week ค่อยค่อยจะหายไป
แต่ตอนนี้คือหายดีแล้วมีการ
ก็เหลือเหลือเหลือรอยนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเป็นธรรมชาติของการถ่ายทำที่ว่าอาจจะ เจออุบัติเหตุได้อย่างนี้ครับ
แฟนแฟนแฟนเขาเป็นห่วงไงเขาเป็นคนช้ำง่าย
ไม่ได้ช้ำนอกนะ ช้ำในนี้นะ เอ
<laughs>
อหนึ่งมุกนะครับ วันนี้หนึ่งมุก
แต่โดยรวมก็คือปลอดภัยคุณหมอก็ไม่อะไร
ไม่ได้ไปหาหมอก็ปรึกษาพี่ชายเป็นเป็นเป็นหมอหมอเด็ก แต่เขาก็จะมีเพื่อนๆอะไรเงี้ยเขาก็บอกให้ทานยาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เราก็ดูแลตัวเองประมาณหนึ่งเพราะว่า ตอนนั้นมันยุ่งมากถ้าตามตรง มีงานทุกวันแล้วไปอินเดียด้วยช่วงนั้นนะฮะเราไม่มีเวลาไปไปหาหมอเลยครับ คือเราพยายามระวังที่สุดแล้วแต่อุบัติเหตุมันเกิด แต่ก็ happy นะครับ เพราะว่ามันก็อย่างที่บอกมันก็ทำให้
เหมือนความทรงจำเหรอ
เออเหมือนเห็นความทรงจำแล้วเราได้ remind ว่าเฮ้ย ขนาดเราระวังแล้วยังขนาดเนี้ย ถ้าเราไม่ระวังเลยมันอาจจะเจ็บเยอะกว่านี้ครับ
เพลงในเอ่อแมนสรวงค่ะพี่บอกว่าเป็นห้าทองสาวมันมาได้ยังไงคะห้าทองสาว
คือมันมีคนเปิด เอ็ม วี เพลงนี้ขึ้นมา แล้วแล้วแล้วทางคนในทีมหรือพี่ปอนก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆอันเนี้ยเพลงเนี้ยบ่งบอกตัวตนของพวกเราทุกคนใน Be On Cloud คือพวกเราเป็นคน สนุกอะเฮฮาแล้วก็คิดว่าถ้าพวกเราสนุกก่อนเราสามารถส่งต่อความสุขเนี้ยไปให้กับคนดูได้ครับก็เลยใช้เพลงนี้เป็นเป็นเพลงที่ใช้กระตุ้นพวกเราในทีม
คือถ้าไม่ชื่อ Be On Cloud ชื่อค่ายสเกิร์ตแล้วนะเนี่ยผมว่า <laughs> ค่ายสเกิร์ตครับ
อ่ะบรรยากาศในกองแมนสรวงค่ะแบบว่า ถ่ายไปเกินครึ่งแล้วเนาะมันจะแบบว่าสิ้นสุดเมื่อไหร่อ่ะมันแฟนแฟนไว้หรือยังคะไม่
แน่นอนถ้าได้ดูเนี่ยเอ่อเดือนแปด August แน่นอนครับเอ่อส่วนถ่ายเสร็จเมื่อไหร่เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับถ้าถ่ายเสร็จเอ่อถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะเดือนครึ่งข้างหน้าแต่รวมการตัดต่ออีกก็สองสามเดือนอะไรเงี้ยก็สิงหานี้เจอกันแน่ๆน่า เอ่อมันน่าจะเป็นเรื่องราวที่แบบไม่ใช่แค่พวกเรา Be On Cloud ภูมิใจอ่ะน่าจะเป็นความภูมิใจของคนไทยเลยเพราะว่ามันมันเป็นการเล่าเรื่องของการผสมผสานของวัฒนธรรมต่างๆความสวยงามของบ้านเราแล้วตอนที่โปถ่ายอะโปโปมองไปรอบตัวแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดอกไม้แบบนี้ต้นไม้แบบนี้ เสื้อผ้าแบบนี้ลายแบบนี้มันมันคือของคนไทยอ่ะ
อืม
แล้วคนทั่วโลกจะได้เห็นเนี่ยก็รู้สึกว่า อยากให้ทุกคนได้ติดตามจริงๆ
ผมแอบแบบเด็กๆเนี่ยโรงเรียนเคยพาไปดูบางระจันนางนาคสุริโยไทยอะไรอย่างเงี้ยนะผมแอบแบบอยากให้โรงเรียนพาน้องๆไปดูแมนสรวงเหมือนกันนะ
อ่า
แล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนเลยที่ไปดูทำยังไงโปก่อนเข้าโรง
อยากให้ทุกคนจีบมือแบบนี้
อยากให้ทำอย่างนี้
จีบมือแบบนี้แล้วก็ตั้งมือแบบนี้แล้วก็เดินเข้าไปในโรงแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้พวกเราดู จะได้รู้ว่าอ๋อเป็นเหมือนการเช็คอิน
เช็คอิน
อันนี้อันนี้คือทั่วโลกเลยนะไม่ใช่แค่ที่ไทย
ครับ
สุดท้ายแล้วบอกว่าคิวฉายต่างประเทศนี่พอจะแบบตรงกับเราไหมคะมันแบบยังไงบ้างหรือเราฉายก่อนอะไรเงี้ย
พยายามพยายามทำให้ตรงกัน
ครับ พยายาม premiere ให้ให้ให้เท่ากันที่สุดนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนได้ enjoy ปุ๊บไปพร้อมกันทีมเราอยากให้ทุกคนได้ enjoy ไปพร้อมกันครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ